สวัสดีจ้าพี่น้อง Nhongpongchannel เนาะจ้า แม่น้องข้าวหอมพาไปเก็บขี้เหล็กจ้ามาแกงกินมื้อนี้ อันพู้นอยู่ทางหนึ่งพู้นจ้า
ดีจ้าแม่น้องข้าวหอมจ้าช่อง Nhongpongchannel จ้าวันนี้สิพาพี่น้องไปเก็บขี้เหล็กนะจ้าเด้อเก็บขี้เหล็กแกงกินเที่ยงนี่แหละพี่น้องมาพี่น้องมา กัน
จ้าข้ามทางไปพู้นล่ะจ้ากกขี้เหล็กเรา มาแกงกินแซ่บๆตอนเที่ยงนี่เนาะจ้า กกขี้เหล็กโอ้อยู่พู้นเห็นแล้วจ้า ตามแม่น้องข้าวหอมไปเลย อ๋อฮอดกกขี้เหล็กแล้วจ้ะ อยู่ข้างทางนี่เอง ทางที่เราไปเก็บเห็ดประจำนี่จ้ะ
อยู่ข้างทางข้างเถียงพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ตอนเที่ยงนี่ล่ะบ่ายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่ล่ะ ยอดอ่อนๆ
มีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะพี่น้อง
เออ
นั่นน่ะ
ไปจักถ้วยหนึ่ง
มีแต่ยอดอ่อนๆแจนี่แฮ่งหลายนี่งามๆเลย
ขี้เหล็กนี่เขาต้มไว้หึงอยู่เด้พี่น้องเป็นชั่วโมงพู้นเด้มันจั่งได้มันจั่งบ่ขม ก็สิต้มไว้ก็สิไปหาอั่นเฮ็ดเวียกอย่างอื่น นำล่ะจั่งสิมาแกง ยอดอ่อนๆพี่น้องมึงแหน่
พู้นน่ะจ้ะมีแต่ยอดอ่อนๆ
อยู่ข้างทาง อันนี้คืออาหารพื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงขี้เหล็กกันพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮากินมาแต่ใดแกงขี้เหล็กใส่หนังแต่ละคนก็ใส่หนัง แต่ว่าแม่น้องหอมบ่กินเนื้อเนาะจ้ะเนาะเลยบ่ได้ใส่หนังก็ใส่ผักบ้านเฮานี่แหละผักอีตูกับผักบัวนี่ล่ะแกงธรรมดาเฮานี่แหละจ้ะแต่ว่าต้องต้มไว้ซะเกิน เดี๋ยวข้างนั้นเดี๋ยวบาดนี้ข้างนั้นเอ้อข้างนี้ยังอยู่เนาะ ได้หลายแล้วเด้นี่
ได้หลายเติบแล้วเนาะจ้ะก็ ใกล้สิพอแล้วล่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งมีแต่ยอดอ่อนๆงามๆพู้นน่ะ แกงขี้เหล็กแซ่บๆเลยตอนเที่ยงนี้เนาะแม่น้องข้าวหอม
แม่นอยู่จ้ะ หูดเด้อพี่น้อง หูดใบอั่นขี้เหล็กก่อนเพราะสิได้เอาไปต้มเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ใบอ่อนๆเด้พี่น้องนี่ข้างใน เอาถีบโลดว่าเป็นหยังอันนี้มันกลางมันนี่
หลายอยู่แล้วเนาะ
กองมันใหญ่นะว่าขี้เหล็กมีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลย
ของกินเราก็หลายอยู่แล้วนำ จั่งไปเด็ดเอาใหม่มื้อหลังก็ได้จ้ะคันมื้ออยาก
จ้าพี่น้อง อั่น ก็ดังไฟอั่นต้มน้ำก็สิต้มอั่นขี้เหล็กไว้เด้บาดนี้ ต้มขี้เหล็กไว้เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะบาดนี้ มันเดือด เหิงอยู่เด้พี่น้องเป็นชั่วโมงพู้นเดะนี่จั่งสิได้แกงกินเพราะว่าขี้เหล็กมันขมต้มเหิงเติบแหน่ ต้มเหิงเติบแหน่จั่งสิได้แกงเนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนนี้เราก็สิไปหาเครื่องไว้แล้วบาดนี้ไปหาผักอีตู่หาอั่นบักพริกไว้เนาะบาดนี้ผักหัวไชไคร้ไว้ล่ะพี่น้อง เอาหัวไชไคร้พี่น้องหัวไชไคร้ไปใส่แกงขี้เหล็กจักหัวสองหัวก่อน เอาบ่หลายแล้วจะเอาแต่พอได้กิน สองหัวก็พอ สองหัวก็พอแล้วล่ะ นะพี่น้อง
เขาจะใส่แกงขี้เหล็กเนาะ
ของบ้านเฮา ของบ้านเฮาบ่ได้ซื้อเดะแล้ว คันว่าขี้เหล็กก็อยู่นำหมู่นี้เนาะจ้ะเนาะไปพี่น้องไปแกงขี้เหล็กบาดนี้ เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ จ้าพี่น้องอั่น1 ชั่วโมงผ่านไปเนาะกัน ขี้เหล็กของเฮาก็เปื่อยแล้วก็แม่น้องหอมก็คั้นยะนางใส่แล้วเนาะจ้ะเนาะ กำลังฟดคั้นยะนางใส่แล้วแล้วก็เอาบักพริกใส่จักหน่อย น้ำนี่เป็นน้ำยะนางเด้พี่น้องนี่น้ำยะนางเด้ บ่ยากเด้อจ้ะเด้อบ่ยากขั้นตอนการแกงจั่งซี้ เอาใส่ปลาแดกชูรสแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย กำลังฟด เราก็สิใส่ปลาแดกลงไปบาดนี้ใส่บ่หลายเด้ออย่ามันเค็ม หน่อยหนึ่งมาเราก็ปรุงได้ ขาดบ่ได้คืออูมามิขออนุญาตจกเด้อจ้าเด้อเพราะว่าถนัดใช้มือจ้ะอยู่บ้านเฮาอยู่นาเฮาบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ จ้าหลังจากเสียนตำบักพริกใส่เนาะพี่น้องเนาะ คันมีหัวผักบัวก็ตำหยาบๆเด้อจ้าเด้อตำหยาบๆใส่บ่ต้องตำให้มันแหลกนะพี่น้อง ตำพอให้มันแตกซื่อๆหยาบๆใส่กำลังฝดเด้นี่พี่น้อง เดี๋ยวบัดทานนั้นเฮาจังสิเอาอั่นผักอีตู่ใส่เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง แล้วก็ทุบหัวสิงไคใส่นะจัก2-3อันหัวนั่นพี่น้องเนาะทุบใส่หยาบๆคือกัน หยาบแล้วก็คนจ้ะพี่น้องคนเพราะว่าใส่อั่น ปลาแดกแล้ววังหันกับชูรสเนาะ รอแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิปิดฝาไว้รอแป๊บนึง จ้ะพี่น้องสุดท้ายก็ใส่ผักอีตู่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ผักอีตู่แล้วก็อั่นใบผักบัวจักหน่อยแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ใส่แน่แล้วล่ะใบผักบัว หอมๆพี่น้องแบบเฮ็ดน้ำอุจุหั้นนะแกงขี้เหล็กเฮา คนแหน่จักหน่อย สุกแล้วเด้อพี่น้องนี่ เป็นตาแซ่บเนาะล่ะเนาะ เบิ่งแม่น้องหอมสิซิมลองเบิ่งเด้อแซ่บบ่ แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บหลายไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันไป กินข้าวนำกัน จ้าพี่น้องแกงขี้เหล็กแม่น้องหอมก็แล้วแล้วเนาะจ้าเนาะแล้วพอดีเบิ่งแน่แซ่บแซ่บหอมหอม หอมแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กก็แกงแบบบ้านเฮาธรรมดานี่เด้อจ้าบ่ได้ใส่หนังเด้อจ้าบ่ได้ใส่เนื้อเพราะว่าแม่น้องหอมบ่กินเนื้อเนาะจ้าเนาะก็แซ่บคือเก่าจ้า เมนูมื้อนี้มีหลายอย่างอยู่พี่น้องก็ ตำซั่วข้าวปุ้นใส่อันตีนไก่ ตีนไก่เนาะจ้าเบิ่งแหน่พี่น้องตีนไก่ใหญ่ๆแล้วก็ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่กระปูเดาเน่ากระปูดองเฮาเหนียวเน่าๆมีกินจักหน่อยแซ่บแล้วก็ บักกะถินบักกะถินอยู่เถียงมาหั่นล่ะพี่น้องไปต่อยเอา อยู่ข้างเคียงเนาะน้องกฐินเฮานี่ล่ะอยู่ใกล้ๆ ขออนุญาตคุยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้ออั่น แกงขี้เหล็กอุ้ยคำใหญ่แท้ล่ะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้อง แกงขี้เหล็กเฮา แซ่บอยู่เด้อตากล้องแซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
ตากล้องก็น้ำลายไหลแล้วจ้าหิวข้าวเที่ยงแล้ว
แซ่บหลาย แซ่บแฮงเพราะว่าแซ่บหรือหิวข้าวเนาะแต่แม่น้องก็หอมคิดว่าแซ่บเด้อพี่น้อง หิวข้าวนำแซ่บนำ ขออนุญาตเด้อจ้าเด้อสดคำใหญ่ๆเด้อ อิหยังเนาะบาดเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง บัดนี้ก็สิขออนุญาตกินข้าวแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อ กับคลิปนี้แม่น้องหอมก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่านี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าเพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้าเนาะ แม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกก็สำหรับมื้อนี้แม่น้องหอมก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อจ้า แม่น้องหอมก็สิลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า